นี่ฮะสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมานะ อุ้ม เบ็ดกัน นะเบ็ดที่เราใช้วันนี้คือ เบ็ดคันนี้นะฮะของพวกเอง ขออนุญาตเซ็ตอุปกรณ์นะฮะ ขอแป๊บนึงนะ เซ็ตอุปกรณ์ก่อน เซ็ตกล้องถ่ายก่อน อ่าฮะ นี่ อันนี้คือเบ็ดของเราที่เราจะใช้ตกกันวันนี้นะฮะ เฮ้ย ไม่น่าถูก เอาใหม่ อ่ะฮะ ขอปรับแป๊บนึงนะแล้วผมนิดหน่อย ปรับนิดหน่อย ก็คือทำไกล ไม่มีปลาขึ้นตรงนั้นนะ ยัง โอ้เว้ยมันโดนปลา เมื่อกี้โดนปลาเว้ย เสียดาย เมื่อกี้ไม่ทันเว้ย มัวแต่มัวแต่เช็คกล้องอยู่ ในกล้องน่าจะเห็นนะเมื่อกี้ ตัวใหญ่ใช้ได้ มันน่าจะว่ายไปโดนตัวมัน โอเคเวียง ติดอีกแล้ว อุ้ยมีฟองมีฟอง มา เดี๋ยวค่อยลาก โอ้ปลาเริ่มเข้าแล้ว ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ตีลูกคอกอะ โอเค ย้ายใหม่ก่อนนะเดี๋ยวย้ายที่ เอ๊ะที่ใหม่เดิมนะ อ่ะอันนี้เราขยายจุดไปหน่อยนะฮะ